ตามหมายตรงนี้ก่อน
ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยไปไกลเกลี่ยเขาในชั้นศาล
ได้ครับ
มีข้อสงสัยอะไรไหม
อะไรก็ค่อยว่ากัน
ไม่ไม่มีข้อสงสัยครับเพราะว่าเพราะว่าไอ้มันมันมีตัวเนี้ยเคยได้รับครั้งหนึ่งครับ
มีข้อสงสัยถาม
น้องทราบพฤติการการทำความผิดอยู่แล้วใช่ไหมที่ มีปัญหา
เคยทราบครับแต่ว่าหมายอ่ะหมายมันไม่ได้มาที่บ้านหลังนี้หมายมันจะมาที่บ้านหมู่แปด
ครับ
แต่พ่อไม่เคยเอามาให้ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้ก็
อ่า
มันเป็นในทางสืบสวนของเจ้าหน้าที่ว่า
แล้วก็เสร็จทีเนี้ยคือกับน้องคนที่มีปัญหากันอ่ะ
ไม่
ก็คือคุยกันตลอด
เออ
เออ
ไม่เป็น
เคยไกล่เกลี่ยแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เคยไกล่เกลี่ยเขาบอกว่าผมโทรถามพนักงานสอบสวนแล้วเขาบอกเคยไกล่เกลี่ยแล้วแต่ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ
ใช่
ใช่ค่ะเออ
ครับผมแล้วเราก็มามาที่นี่เลย
ก็คือตอนที่มีปัญหากันนะคือมีปัญหากับน้องแต่เหมือนครอบครัวเขาอ่ะคือคือพ่อแม่เขาคือ
มียัดไหมครับ
เนี่ย
ตัวแทนยัดสักคนพี่มาพี่
น้องชื่อ
พงศธร
ชื่อพงศธรนามสกุล
คุ้มสุวรรณ
อ่าครับตามหมาย ศาล ตามหมายศาลแขวงนะครับนครศรีธรรมราชนะ
สีสำเกลือเนาะ
เขายื่นในกล้องแล้วก็บันทึกเป็นพยาน
ครับ ที่แปดสิบทับ
เอาได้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 
สองห้าหกหก
อ่าโอเคโอเคนี่เดี๋ยวบังกล้อง
เดินข้าวไปไหนแล้ว
ลงวันที่สิบสองเดือนเมษายน
ครับ
พศสองห้าหกหกนะครับ เอ่อด้วยนายพงศธรคุ้มสุวรรณผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานยักยอกทรัพย์นะครับ
ที่เดินข้าวไปแล้วแล้ว
อ๋อ
ครับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาจับกุม
เพราะว่าติจับปีกัน
ไม่รู้ ไม่รู้
ตามหมายจับนี้น้องเคยโดน ถูกจับมาก่อนไหมหรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ไม่เคยนะฮะโอเค
ใช่ครับ
ทีนี้ไปไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็ไปประกันตัวครับ นี่พื้นทั้งที่ปี
เหลือน้อยอ่านมาก่อน นี่อ่ะทีนี้ไปไหน
อันนี้เป็นหมายจับนะนี่เดียว
มีสำเนาสำเนาบัตรใน
นี่เป็น
บัตรไหม
มีครับ
เออโชว์อีกที
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองต่างว่า ครับโอเคนี่เป็นหมายจับนะครับเดี๋ยวจะให้หัวหน้าจุดอ่านนะ